คุณคิดว่าคนเย็นชาอยู่ใน stage ไหนครับ คนเย็นชาอยู่ใน stage ของความไม่อินแล้วครับ ไม่อินหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ความสุขของเขาครับนะครับ เขาเลย ชินชาครับสองครับ เขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่สามารถตอบสนองความอยากให้แก่เขาได้ครับสามเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ความรัก ที่มีความนิ่งครับ รักที่มีความนิ่งหมายความอะไรครับ หมายความว่าเขาคาดเดาได้แล้วว่าชีวิตของคุณเนี่ยทำอะไร ไปที่ไหนไปยังไงไปกับใครนะ คุณกินข้าวตอนไหน คุณนอนตอนไหน คุณทำอะไร คุณจะพูดอะไร คือเขาคาดเดาได้หมดครับ ความรักใดก็ตามแต่ที่อีกฝ่ายคาดเดาได้ว่ากิจวัตรประจำวันในชีวิตของคุณเป็นอะไรบ้าง มีอะไรบ้างทำอะไรบ้าง อีกฝ่ายจะเบื่อคุณครับ และคุณจะสังเกตว่าหลังๆ เขาจะเริ่มไม่มีอะไรกับเรา สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรครับ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุข คุณยังไม่ได้ขายไอเดียครับ คนเราอยากมีคู่ชีวิตเอาไว้ตอบสนองซึ่งความอยากความต้องการหลาย ๆ อย่างของตนเองครับ คุณยังไม่ได้กระตุ้นให้เขารู้สึกเกิดความอยากในตัวของคุณครับ วันนี้การที่เขาคาดเดาได้ว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไงนะ คุณจะทำอะไร หรือหลาย ๆ ครั้งคุณรายงาน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดซึ่งความไม่ตื่นเต้นครับ พอโดพามีนมันไม่หลั่งแอนดอร์ฟินมันไม่หลั่ง สิ่งที่จะตามมาคือเลยครับ คนจะไม่มีอารมณ์กับคุณครับ เขาเลยรู้สึกเฉยๆครับ แต่คุณเชื่อไหมครับ ถ้าวันนี้อยู่ๆมีใครคนใดคนหนึ่ง ทักไปหาเขาหรือไปจีบเขา หรือไปทำความรู้จักกับเขา เขามีโอกาสหรือมีแนวโน้มที่จะคบหากับคนอื่นแทนคุณครับ สาเหตุเป็นเพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเขาได้ครับ และเขาไม่คิดว่าคุณคือความสุขของเขาแล้วครับ เพราะเขาไม่อินแล้วครับ หน้าที่ของคุณคือทำอะไรครับทำให้คนกลับมาอินครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าแฟนเนี่ยนะครับมีอีโก้กับคุณด้วย จะยิ่งยากมากขึ้นครับ ถ้าปล่อยไว้ครับ มีการศึกษาพบว่าผู้หญิงมีความต้องการ สัปดาห์ละประมาณ 2 ครั้ง ผู้ชายเนี่ยมีความต้องการประมาณสัปดาห์ละ 3 ครั้งขั้นต่ำเมื่อคนไม่สนใจคุณและความต้องการที่เขาต้องการสัปดาห์ละ 2 ครั้ง เขาจะเอาไปใช้กับใคร สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวละคร อื่น ๆ เข้ามาในความสัมพันธ์อีกครับ ถ้าคุณไม่รีบจัดการเรื่องนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี 17 วิธีคุยครับ กับแฟนที่มีอีโก้นะ อะไรก็ตามแต่ที่คนมีอีโก้ชอบ สิ่งนั้นจะถูกหมด แต่อะไรก็ตามแต่ที่คนมีอีโก้ไม่ชอบ สิ่งนั้นจะผิดหมด วันนี้เขามองว่าคุณผิดใช่ไหม เขามองว่าคุณแย่ เขามองว่าคุณไม่ดีใช่ไหมครับ เพราะเขาไม่ชอบครับ คนมีอีโก้ไม่ได้ใช้เหตุผลในการตัดสินอะไรเลยครับ เขาใช้เพียงแค่อคติ ถ้ารู้สึกถูกใจเลวยังไงก็ว่าดี นี่คือคนมีอีโก้ครับ แต่ถ้ารู้สึกไม่พออกพอใจ ต่อให้ดียังไง ก็ว่าเลวครับเฝ้ารอโปรโมชั่นวันแรกให้ทันก็แล้วกันนะครับ ในบ้านเขียวนะครับ17วิธีครับอันนี้ครูคมให้เป็น simple ไปนะครับนะ ใครอยากได้ต้องแชร์ก่อน1ครั้งนะครับไม่งั้นระบบไม่ดูนะครับแล้วพิมพ์ว่า ลดอีโก้ครับ อันเนี้ยเดี๋ยวบอทจะส่งเป็นประโยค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 นะครับให้คุณเอาไปใช้ได้เลยนะครับ17วิธีนี้นะครับแต่บอกได้เลยครับ หลายคนมักจะคิดว่าโอ้ยคนมีอีโก้เนี่ยแหมมันฉันเอาชนะใจมันยากเหลือเกินก็คุณพยายาม คืออธิบายงี้คนมีอีโก้ถ้าถูกใจเลวยังไงก็ว่าดีแต่ถ้าไม่ถูกใจดียังไงก็ว่าเลวเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องแก้ตั้งแต่วิธีคิดของเขาก่อนครับ นะครับไม่งั้นต่อให้คุณเอาอกเอาใจยังไงเขาก็ไม่สนใจคุณครับและไม่แคร์คุณครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม13จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง37เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง39จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่3ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง4คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง5ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ